สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวม็อบสิมาแนะนำนะพี่น้อง ยาถ่ายพยาธินะครับพี่น้อง แบบที่ทุกคนก็ใช้ได้นะครับ มือใหม่ก็ใช้ได้นะครับ คนฉีดยาบ่เป็นก็ใช้ได้นะครับพี่น้อง บ่ต้องย้านงัวแคระงัวตื่นนะครับ บ่ต้องย้านว่าฉีดถูกตำแหน่งบ่นะครับบ่ต้องย้านเข็มหักคานะครับ บ่ต้องย้านว่าสิฉีด ถูกกล้ามเนื้อหรือใต้ผิวหนังตามที่ระบุบ่นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปนะครับ ก็ มื้อนี้ก็ถือว่าโอกาสนะพี่น้องได้ลองไมค์ใหม่นำนะครับพี่น้อง นี่นะครับได้มาแล้วนะครับพี่น้อง ต่อไปก็ระบบเสียงก็อาจสิดีขึ้นนะครับบ่าวม็อบก็อยากได้มาโดนแล้วนะพี่น้องแต่ว่า งบประมาณบ่พอนะพี่น้อง คันซื้อก็บ่มีเงินค่าน้ำมันไปถ่ายทำนะครับ แต่สุดท้ายนะพี่น้องก็ต้องกัดฟันนะครับตัดสินใจนะครับผ่อนนะครับพี่น้อง <laughs> เดือนละ1,000กว่าบาทนะครับพี่น้อง 6,000 กว่าบาทนะครับราคา 6,000 กว่าบาทนะครับ ก็ ฝากสนับสนุนนะพี่น้อง ยาถ่ายพยาธินะครับแบบราดหลังนะพี่น้องที่ผู้ใดก็ใช้ได้นะครับ ยาถ่ายพยาธินะครับ คาโบมอกนะครับพัวออนนะครับพี่น้องนี่นะครับ ขวดน้อยนะพี่น้องใส่ง่ายนะครับ บ่ต้องย้านงัวแคะงัวตื่นนะครับพี่น้อง ลูบๆแล้วก็เทราดหลังจบเลยนะครับพี่น้อง บ่ต้องจับหลายคนนะครับนี่คือข้อดีนะพี่น้องมือใหม่ก็เฮ็ดได้ ผู้ใดก็เฮ็ดได้นะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ กะ ขวดหนึ่งนะครับพี่น้อง30มิลลิลิตรนะครับ10มิลลิลิตรต่อ100กิโลกรัมนะครับก็คือคำนวณง่ายๆนะครับ ขวดนี้นะครับใส่ได้กับ น้ำหนัก300กิโลนะครับ คันว่าเดือน2เดือนนะครับประมาณ100กิโลก็ใส่ได้3ตัวนะครับ แต่ขั้น3-4 เดือนขึ้นไปนะครับหรือ 3-4 เดือนนะครับตัวละ150กิโลก็ ตัวหนึ่งนะครับ ไอ้ขวดหนึ่งใส่ได้2ตัวนะครับพี่น้องอย่างละครึ่งขวดนะครับ คันงัวสาวนะครับพี่น้อง 17-18 เดือนนะครับ ก็ใส่ขวดหนึ่งนะครับ300กิโลนะครับก็เทเบิดขวดเลยนะครับคันเป็นแม่อุ้มท้องนะครับ400ขึ้น450นะครับพี่น้องก็ใส่ขวดครึ่งนะครับขวดหนึ่งกับอีกครึ่งขวดนะครับพี่น้อง คัน2ตัวก็ ใส่3ขวดนะครับ นี่นะครับการใส่ง่ายๆนะพี่น้องเขย่าเขย่าแล้วก็เทราดหลังจบเลยนะพี่น้อง ก็ ขวดละ100นะครับพี่น้องขวดละ100บาทนะครับ สั่งกับบ่าวม็อบได้นะพี่น้องจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางบวก50บาทนะครับ ค่าส่ง ขั้นบ่ฮอด10ขวดนะพี่น้องค่าส่ง50บาทนะครับ100นะครับขั้นเอาขวดหนึ่งนะพี่น้องก็บวก ค่าส่ง50บาทนะครับ ท่านผู้ใดเก็บเงินปลายทางก็บวกอีก50บาทก็เป็น200นะครับ ขั้นเอา5ขวดนะครับ ก็500นะครับบวกค่าส่ง50บาทก็เป็น550นะครับ พร้อมโอนนะครับขั้นเก็บเงินปลายทางก็บวกไปอีกนะครับ50บาทก็เป็น600นะครับ แต่ว่าขั้นผู้ใดสั่ง ชุดหนึ่งนะครับคือ10ขวดนะครับ ส่งฟรีนะครับแล้วก็แถม1ขวด ขั้นผู้ใดเก็บเงินปลายทางก็บวกอีก50บาทนะครับพี่น้อง ก็ เพื่อความสะดวกสบายนะครับของ FC นะครับของพี่ของน้องนะครับในการดูแลงัวนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเฮ็ดเองนะครับ เฮ็ดเองให้เป็นนะครับบ่แม่นว่าสิพึ่งแต่หมอพึ่งแต่หมอนะครับบางเทื่อเราอยู่ไกลหมอนะครับ บางเทื่อหมอติดธุระหรือว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเสียเราบ่จำเป็นต้องจ้างนะครับจ้างมาเทื่อละเทื่อก็200-300นะครับพี่น้อง ทั้งค่ายาค่ารถนะครับ ก็เบิดหลายขึ้นไปอีกนะครับอันนี้แค่เฮา เฮ็ดเองนะพี่น้องเฮ็ดง่ายนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิอ่านสรรพคุณให้ฟังนะครับพี่น้อง ยาถ่ายพยาธินะครับ แบบลาดหลังนะครับพี่น้อง คาโวมอก พัวออนนะครับพี่น้อง สรรพคุณนะครับ เป็นยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับใส่กำจัด พยาธิภายนอกนะครับ จำพวกเห็บเหา ไล่นะครับรักษาโรคขี้เรื้อนก็ได้นะครับพี่น้อง กำจัดพยาธิภายในนะครับ ได้แก่พยาธิตัวกลมนะครับภายในกระเพาะ ลำไส้ทุกชนิดนะครับพี่น้อง แล้วก็ได้ทั้งตัวแก่และตัวอ่อนนะครับ พยาธิในปอดนะครับพยาธิในไต พยาธิเสมานะครับ ก็คือใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกและภายในนะครับ คือยาบางตัวนะพี่น้องไปฉีดนะครับก็ใส่ได้แค่ภายนอกบางตัวก็ได้แค่ภายในนะครับแต่ว่าขั้นชนิดที่ดีก็ได้ทั้งภายนอกภายในคือกันนะครับแต่เราต้องฉีดนะครับ ข้อดีก็คือ ของแบบลาดหลังก็คืองัวบ่แตกบ่ตื่นบ่แคะนะครับพี่น้อง คือเฮาลูบๆค้ำๆไปแล้วเฮาก็เทลาดหลังนะครับได้แบบสำบายนะครับเทจากตะนอกหน้าฮอดโคนหางนะครับพี่น้อง ก็กลไกการออกฤทธิ์นะครับ สิออกฤทธิ์ต่อเมื่อนะครับ ยาถูกดูดซึมนะครับสู่กระแสเลือด และมีผลในการรักษานะครับ ภายใน 3 มื้อหลังจากยาตัวนี้นะครับ จะออกฤทธิ์นะครับ ก็คือเฮาราดไปแล้วนะครับ มันสิค่อยซึมเข้าไปในผิวหนังนะครับ แล้วก็สิเริ่มเห็นผลจากหลังจากนี้ 3 มื้อนะครับ สิไปทำลายนะครับ ระบบประสาทนะครับพี่น้อง ของปรสิตหรือพยาธินะครับเฮ็ดให้เป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตนะครับพี่น้อง วิธีการใช้นะครับพี่น้องก็คือเทลงราดหลังเลยนะครับ เปิดขวดเขย่าเขย่านะครับพี่น้องแล้วก็เปิดขวดนะครับ ผิวหนังต้องแห้งนะครับพี่น้อง เวลาที่ควรก็คือเข้าคอกนะครับ ผิวหนังแห้งนะครับ เทราดเลยนะครับพี่น้อง ยามันบ่ได้กระจายไปหลายนะครับพี่น้อง เทราดหลังเลยนะครับ ตัดจากตะหนอกขาหน้านะครับพี่น้อง ราดหลังไปฮอดโคนหางนะครับ บางคนถามว่างัวเลียงัวหยังเป็นหยังบ่นะครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังนะครับ สันหลังจริงๆนี่สิเลียบ่ฮอดนะครับพี่น้อง สันหลังจริงๆเนี่ยสิหันไปเลียนี่บ่ฮอดนะครับ แล้วก็คันตัวอื่นเลียนะครับพี่น้อง มันสิบ่เลียนะครับ หรือมันอาจสิได้กลิ่นนะครับ มันก็สิมีดมๆนะครับ หรือเลียก็บ่เป็นผลนะครับพี่น้อง แล้วก็ข้อควรระวังนะครับพี่น้อง เฮาสัมผัสกับยาได้นะครับพี่น้อง แต่หลังจากนั้นเฮาก็ล้างมือนะครับบ่เป็นหยังนะครับ แล้วก็เก็บให้ห่างจากเด็กนะครับพี่น้อง ควรเก็บในพื้นที่ที่อุณหภูมินะครับ ต่ำกว่า 30 องศานะครับก็ในบ้านนะครับพี่น้อง ในตู้นะครับ โอเคนะครับ ใส่ได้นะครับ นี่ก็เป็นทั้งสรรพคุณนะครับ กลไกการออกฤทธิ์นะครับ วิธีการใช้นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับในการใช้นะครับ ก็คือง่ายๆนะครับพี่น้อง จบนะครับ ก็คือใช้แบบสบายนะครับ ผู้ใดก็ใช้ได้นะครับนี่บ่ต้องไปรอหมอนะครับ หรือบ่ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ถึงหมอจะมาเฮาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาฉีดเพิ่นก็มีเรื่องการเดินทางนะครับ พี่น้อง ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ แล้วก็ค่ายานะครับ อันนี้เฮาแค่เปิดขวดนะครับ แล้วก็ทานะครับ เพราะว่าหมอนี่เพิ่นสิบ่ได้สัมผัสกับงัวประจำนะครับ เรื่องกลิ่นความเคยชินนี่งัวแตกตื่นแน่นอนนะครับพี่น้อง แต่เฮาผู้จับผู้บายอยู่ซุมื้อนี้ สามารถเปิดขวดแล้วก็เทราดได้เลยนะพี่น้องมันบ่ตกใจบ่ตื่นแน่นอนนะครับ นี่ก็คือข้อดีนะครับพี่น้อง ก็ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องงัวท้องนะครับ ท้องอ่อนนะครับเดือนหรือ3เดือนนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับพี่น้อง บ่เหมาะแก่การใช้นะครับหลังจากนั้นนะครับท้อง4เดือน5เดือนไปได้ใช้ได้สบายนะครับแล้วก็ งัวน้อยออกได้ 2-3 มื้อนะครับหรือ5เดือน6เดือนนะครับใช้ได้นะครับพี่น้อง ยกเว้นแค่ท้องอ่อนนะครับ นี่ก็ ขวดละ100นะพี่น้องจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับเดี๋ยวบ่าวม็อบที่ขึ้นเบอร์ขึ้น Facebook ให้นะครับ ผู้ใดพิมพ์เบอร์แล้วก็ มันสิขึ้นไลน์นะพี่น้องก็แชทมานะพี่น้อง ขวดละ100นะครับพี่น้องใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่ายใส่สะดวกนะครับ อ่ะนะครับพี่น้องก็เพื่อเป็น กำลังใจในการเฮ็ดคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีก เทื่อนึงนะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวม็อบกับศิลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ